เอ่อตอนนี้เป็นตลาดเช้า ตลาดบ้านคุ้มคำทุกวันอังคาร ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น บรรยากาศ ลูกค้ากำลังเข้ามาจับจ่ายใช้สอย เบิ่งของอยู่ของกินเนาะพี่น้อง ผลหมากรากไม้ทุเรียนหมอนทองโลละร้อยครับ ถูกสุดโลละร้อยบาทนะครับ คนบ่หลายปานใดครับผม อากาศครึ้มๆ ย้านฝนตกเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งของแซ่บ ของแซ่บ ของแซ่บ หวานบ่เจ๊ กล่องละร้อย หวานบ่เนี่ย
หวานหวานจ้า
หวานหวานจ้า บักอึ
บักอือจ้าบักอือ
บักอึ
เอาบักอือสิละเศร้าบาทนะจ้า ยังกับขามานี่นะ องุ่นกล่องละยี่สิบบาทจ้า
อินทผลัมนะแม่ลูก ของแซ่บ
อินทผลัมกล่องละร้อยเดียวจ้า
ของแซ่บ ของแซ่บ
องุ่นก็มีนะคะกล่องละสามบาท อินทผลัมพ่ออินทผลัม
อินทผลัม
สุกแล้วค่ะซิมเบิงพ่อซิมเบิง
จิ้มเบิ่งได้
สุกสุกแล้วค่ะสุกแล้ว
สุก
มีสุกมาเต็มเสียงได้เด็ดเธอละเป็นหน่วยมาเอามาขาย
อืม หวาน
มันจะออกฝาดแน่มันจะบ่คือแบบอบแบบมันสิบ่สุกมันสิบ่คือบ่สุกเลย
อินทผลัม
เขาสิอบแบบตัวที่มันสุกแบบเทียๆได้พอตัวเขาอบเขาอบแบบเทียๆเขาป้าให้มันเทียโดดน่ะนะเอาอะไรดียาย แม่นินทผลัม
หวาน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  ย่าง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 อย่ามาเลาะมาแลหลายย่างไปไกลพุ่นคนหลายๆพุ่น
ใกล้ๆกันเป็นหยังนะ
บรรยากาศคนพี่น้อง <laughs> โอ้ <laughs> กบ กบใหญ่
เอาที่ไหนคนมีคน
เอาข่อยก็เอาหวกลงเนาะข่อยก็เลี้ยง
กบใหญ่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 
ขายถุงละร้อย
ถุงละห้าสิบบาท กบใหญ่
น้ำเดียวน้ำ
ร้อยเดียวร้อยเดียว โลละร้อยโลละร้อย แม่ค้าก็บ่หลายพี่น้องย้านฝน แม่ค้าก็เหลือบ่หลาย คนก็บ่ค่อยหลายปานใดยะ ฟ้าวซื้อฟ้าวไปดำไร่หาดำดำนาเนาะครับเนาะ อืม หมูยอ หมูยอมาจากอุบลครับ มาจากวารินชำราบ ขายดีขายดี หมูยอหมูยอ เอาเอาสัวเอาไปไปไป มาเบิ่งขนม ขนมแปลกๆ ไข่กุ้ง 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 น่ากินครับ นี่น่ากิน สีงาม อันนี้ ชิ้นละสวยๆครับผม จะบาทเฮ็ดน่ะ
อันละห้าบาทครับ
อันละห้า มันคือเฮ็ดน่ากินแท้วะ บ่ใหญ่แรง ชิ้นละ
เป็นแปดสิบบาทครับ โลสามสิบจะเสียบช่องไว้นะครับ
อันนี้เอาสองอันน่ะได้บ่หนูได้แล้วบ่ลูก
ยัง
บ่ตามคิวบ่ เฮ็ดน่ากินเนาะ
ค่ะ
แบบบ่ใหญ่แรงแหมใหญ่แล้วบ่หลมปาก พอดีพอดี อยู่ไสน่ะขายหยังน่ะอยู่ไสเจ้า
ขนมขางขนมครก
อ๋อ
ปลาคือเก่า
ซูชิ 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 คำใหญ่คำหนึ่ง สีน่ากิน สีน่ากิน คำบ่ใหญ่แรงครับ พอดีพอดี
เอาบิลไว้แล้วห้าบาทนะครับ
ตัวใดแซ่บเจ๊บอกให้แหน่เขาบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บทุกอย่าง
นั่นบ่ผู้อันจักผู้เฒ่ากินตัวใดผู้เฒ่า
มักแบบเผ็ดบ่หรือว่า
มักเผ็ด
จะเป็นปลาหมึกจะออกเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนะคะ
อืมตัวนี้ดีกว่าไข่ไข่กุ้งเด้
ไข่กุ้งก็ ก็แซ่บ
เอาสองอัน เอออย่างละอันอย่างละอัน
เอาอันนี้อันนึงนะคะ
อันหนึ่งอย่างละอันบ่นี่ตัวนี้
สาหร่ายอันนึง
เออ เอาตัวนี้นะ ย่านบ่สุกกับปลาหมึก นี่ ยังอิหยังน่ะตัวเนี้ย
เป็นยำปูอัด
มันเป็นจั่งใด
ก็เป็น มันมันๆแน่
ฮะ
เป็นมันมันๆแน่
มันมันบ่อันนี้
อธิบายบ่ถูกคือกัน
อันนี้เด้
อันนี้ไข่กุ้งเหมือนกันแต่ว่าคนละสี
เอาตัว <laughs> โอเค อันละห้าบ่
แมน
กินเบิดอยู่บ่ฮึ เอาขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งช่องน้อยๆเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อครับเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ กำลังหัดถ่าย คนติดตามยังบ่หลายพี่น้องกดติดตามแหน่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับผมขอบคุณครับ